นี่เป็นไงเล่า ถ่ายเลย บรรยากาศในยามเช้า ที่สถานีบางซื่อ ส่องรถไฟในยามเช้าครับ กับขบวน10เชียงใหม่ นั้นก็จะเป็นถนนแล้วก็เป็นสถานโบราณเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไปชมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเข้าไปชมด้วย ถ้าหากมีโอกาสก็จะเข้าไปชมครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าบริเวณหน้าสถานีรถไฟลพบุรี